เมื่อวันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พระท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้ไปตรวจเยี่ยมพื้นที่ในจังหวัดพะเยา โดยในภาคเช้าได้ไปตรวจเยี่ยมที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา หลังจากนั้นท่านนายกรัฐมนตรีได้มาที่ริมกวานพะเยาและที่อนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมือง เพื่อกราบนมัสการพ่อขุนงำเมือง และในณที่นี้ก็มีประชาชนของพี่น้องชาวจังหวัดพะเยาหัวหน้าส่วนราชการทุกหน่วยงานได้เข้ามาร่วมได้ร่วมต้อนรับท่านพระท่านนายกรัฐมนตรีที่ริมกวานพะเยา ที่อนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมือง
โอเคครับผมครับ
หลังจากนั้นนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรพระท่านนายกรัฐมนตรี ได้เดินทางไปที่วัดศรีคมคำหรือวัดพระเจ้าตนหลวงเพื่อกราบนมัสการพระเจ้าตนหลวง และหลังจากนั้น ท่านนายกรัฐมนตรีได้ เข้า กราบคารวะนมัสการ หลวงพ่อใหญ่ เจ้าอาวาสวัดศรีคมคำอีกด้วย หลังจากนั้นท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้มีโอกาสพบปะกับพี่น้องประชาชน และได้กล่าวกับพี่น้องประชาชนว่า
สวัสดีเจ้า พ่อแม่พี่น้องเจ้าพะเยาเจ้า
ทางหน้านี่ขยับนะครับ
โอ้ยเจ้าดีใจขนาดเลยเหมือนบอกว่าเห็นหน้ากันครบกับเจ้า
จะเข้าขอขอขอแยกสองข้างได้ก่อนครับ
เจ้ามาหลายคนเลยนะเนี่ย มาท่านรองนายกรัฐมนตรี แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ขอแยกสองข้างครับนั่งลงครับนั่งลง
มาท่านสสมาโตยเจ้า ท่านสสอรุณีก็มาสสเจ้าจังหวัดพะเยา ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดก็ขออนุญาตไปเยี่ยมพี่น้องชาวพะเยาทุกคนนะเจ้า มาเนี่ยวันนี้มีโอกาสมาขอบคุณเลยคนที่แล้วมาขอบคุณมาหาเสียงเจ้าพะเยาผู้คะแนนยิ่งลักษณ์กับสสพรรคเพื่อไทย
นายกกำลัง
ขอบคุณนักๆนะเจ้า
ครับครับครับวัด
นี่ก็เห็น พ่อแม่พี่น้องหน้าตาสดใส เจ้าก็ดีใจขนาดเลยว่างานนักจะได้กระจ้างถ้าเห็นพ่อแม่พี่น้องยิ้มคือกำลังใจนะอุ้ยทำงานขาดใจเลยนะ แล้ววันนี้มานี่นะนอกจากจะมาขอกำลังใจแล้วก็มาเยี่ยมมือกำลังใจพ่อแม่พี่น้องแล้วพระเจ้าก็จะบอกว่าพระเจ้าก็มีข่าวดีก็บอกว่าเนี่ยเอาเอางบมาฮื้อแล้วเนอะมาช่วยกันนี่ปรับปรุงกว๊านพะเยาพ่อแม่พี่น้องจะได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ดี เนาะกว๊านพะเยานอกจากจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นที่ชื่อหน้าชูตาของชาวพะเยาแล้ว ก็จะมาช่วยกันทำนุบำรุง ดูแลเพราะว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์ขนาดเลย เป็นโครงการของโครงการในพระราชดำริตรงนะเจ้าเขาก็จะมาบูรณะ นะมาว่า นะเขาจะไปบูรณะแล้วก็จะเชื่อมจากลุ่มแม่กลางแม่น้ำอิงที่ทางเหนือของกว๊านพะเยาลองมาเชื่อมต่อกันเลยเพราะว่าเคยได้ยินว่าตามฐานที่น้ำก็ท่วมหมดเลยแม่กระเจ้าก็จะเร่งรัดตอนนี้ต้องขอท่านผู้ว่าช่วยกันเร่งนี่พ่อแม่พี่น้องไวๆเนาะ งบออกมาแล้วมาช่วยกันทำไวๆนะเจ้า แล้วก็จะได้มีน้ำใจ น้ำมาท่วมแล้วก็มีน้ำใจได้ทำนาหลายๆเตื้อจะได้มีตังค์ในกระเป๋านักๆชอบคอ แล้วก็ขออนุญาตบอกว่างบ เอส เอ็ม แอล มาแล้วนะเจ้าโครงการ เอส เอ็ม แอล มาถึงที่จังหวัดพะเยาแล้วเจ้า เนาะแล้วราคาเข้าเป็นในพ่องหนูเนี่ย ราคาเข้าดีนะเจ้าราคาจำนำเข้า ดีเนาะเพราะว่าพระเจ้าเองก็อยากจะเงื่อนเจ้าพ่อแม่พี่น้องเจ้าจังหวัดพะเยาแล้วก็ทุกที่นะเจ้ามีความสุขมีสตังค์นะ ใครมีหนี้สินก็เข้าโครงการรัฐบาลเนี่ยเรื่องพักหนี้แต่เต้าที่หูเจ้าจังหวัดพะเยาบอกให้ได้ใจเราก็มีตังค์กันพ่องแล้วเหมือนกันเจ้า นะขอฮือขอฮือวันนี้นะเป็นวันดีวันดีเนาะเป็นวันฉลองพุทธยันตีปีสองพระเจ้าพระพุทธเจ้าเนาะสองครบสองพันหกร้อยปีก็เป็นปีแห่งความสุขก็ขอว่าปีเนี้ยเป็นปีความสุขก็ขอฮือพ่อแม่พี่น้องนะเจ้าโดยเฉพาะเจ้าจังหวัดพะเยา มีแต่ความสุขความเจริญเนาะกึดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการแล้วก็มีรายได้ดีมีลูกมีครอบครัวที่น่ารักมีความอบอุ่นแล้วก็ยิ้มแย้มเหมือนที่ทุกวันเลยนะเจ้าขอบคุณเจ้า
หลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะได้เดินทางต่อไปยังบริเวณสะพานขุนเดชตำบลบ้านต่ำอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา เพื่อตรวจเยี่ยมบริเวณด้านเหนือของกวานพะเยาที่จะเสนอให้ทำแก้มลิงเพื่อเก็บกักน้ำ สำหรับการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมบริเวณด้านเหนือของกวานพะเยาที่จะเสนอให้ทำแก้มลิงเพื่อเก็บกักน้ำ ในวันนี้นอกจากจะเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงามแล้วยังจะส่งเสริมให้เป็นแหล่งทำอาชีพประมงและพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อใช้ในการเกษตรอีกด้วย การลงพื้นที่กวานพะเยาครั้งนี้ท่านนายกรัฐมนตรีได้รับการร้องขอจากพื้นที่กวานพะเยาซึ่งกวานพะเยาเป็นโครงการพระราชดำริเดิมที่พื้นที่นี้จะเป็นที่เก็บกักน้ำทำการประมงและเรื่องดินฟ้าอากาศอีกทั้งจะลงไปอีกทั้งในการลงครั้งนี้ก็เพื่อการดูว่าเพื่อที่จะทำการปรับปรุงพื้นที่ ฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมซึ่งจะได้จัดงบประมาณลงไป
ต่อนะครับ